สรุปข่าวเที่ยงแมนยูโกประจำวันที่ 3 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชิงนี้ขอเสนออะไรยังไงจูเวนตุสตกลงนิชค่าตัวเกฟเฟนตูรามรวมแล้ว 25 ล้านยูโร ผีจะว่ายังไง เมื่อจูเวนตุสตกเป็นข่าวว่าสามารถที่จะบรรลุข้อตกลงกับทางด้านของนิชในราคาของเกฟเฟนตูราม 25 ล้านยูโร รวมโบนัส แต่ว่าบางส่วนในโบนัสแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้กองกลางรายนี้เป็นลูกชายอีกคนหนึ่งของลิลิยองจูราม อดีตกองหลังจูเวนตุส และก็เป็นน้องชายของมาคุสตูรามกองหน้าอินเตอร์มิลานในครั้งนี้ โดยสกายสปอร์ตอิตาเลียและก็สื่ออื่นๆในอิตาลีมั่นใจว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยจะบรรลุข้อตกลงได้ในราคา 20 ล้านยูโร รวมโบนัสในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วย อย่างไรก็ตามฟุชแมคคาโตและก็ฟาบิชิโอโรมาโนรายงานข่าวเด่นนะว่าค่าตัวรวมกันแล้วจะอยู่ที่ประมาณ 25 ล้านยูโรซึ่งทางด้านของอัลเฟรโด เปดุทุรา นักข่าวจากสปอร์ตติ้งอาสปอร์ตอิตาเลีย อธิบายเกี่ยวกับความแตกต่างนั้น ซึ่งก็คือโบนัสที่เกี่ยวข้องกับผลงานที่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับการเปิดใช้งานในครั้งนี้ โดยเกฟเฟนเองก็พร้อมที่จะเซ็นสัญญาจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนปี 2029 หลังเตรียมเข้ารับตรวจร่างกายภายในช่วง 48 ชั่วโมงขณะนี้ โดยเขาจะรับค่าเหนื่อยอยู่ที่ 2.5 ล้านยูโรต่อปีซึ่งดาวเตะวัย 23 ปีรายนี้เกิดที่เมืองปรามาเพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่บริยงพ่อของเขาจะย้ายไปที่จูเวนตุสในครั้งนั้นนะผมเป็นว่างานนี้ก็ถ้าแมนยูสนใจนะฮะก็ยังมีโอกาสอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ไปง่ายๆก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไฮเนอร์ไม่กังวลใจเรื่องสัญญาใหม่ของมูเซียร่านะโดยการนี้ทางด้านของจามาลมูเซียร่านะฮะทำผลงานโดดเด่นกับทีมชาติเยอรมนีในศึกยูโร 2024 และอาจทำให้ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกนะฮะต้องเผชิญงานยากมากยิ่งขึ้นในการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะในครั้งนี้ก็เป็นได้โดยแฮร์เบิร์ต ไฮเนอร์ประธานสโมสรบาเยิร์นมิวนิกยืนยันแล้วว่าไม่มีความกังวลใจเกี่ยวกับการเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของจามาลมูเซียร่าที่อาจจะมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นหลังมิดฟิลด์วัย10 ปีรายนี้ทำผลงานได้โดดเด่นในทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 ด้วยการทำไปมากถึง 3 ประตูจากการลงเล่น 4 เกมกับทีมชาติเยอรมนีตามการรายงานของทางสกายเยอรมนีเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยบูเซร่าเองก็ยังอยู่ภายใต้การข้อตกลงจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี 2026 แต่ว่าบาเยิร์นมิวนิกเองนั้นแสดงเจตนารมณ์ว่าสโมสรต้องการที่จะล็อกตัวมิดฟิลด์วัย 21 ปีรายนี้ ด้วยสัญญาระยะยาวทว่าการเจรจาอาจจะมีความยากลำบากมากยิ่งขึ้นจากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นของนักเตะบนเวทีในศึกยูโร 2024 แต่ว่าไฮเนอร์ยืนยันแล้วว่าไม่กังวลใจกับเรื่องดังกล่าวในครั้งนี้หรอกนะเราทุกคนมีความสุขกับหน้าของจามาลเขาเป็นนักเตะระดับนานาชาติที่ยอดเยี่ยมและเขาก็แสดงให้เห็นในสิ่งนั้นในทีมชาติจามาลเนี่ยรู้ว่าเขามีอะไรที่ FC บาเยิร์นเขามาอยู่กับทีมเยาวชนของเราตั้งแต่อายุอย่างน้อยและก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับตนเองในระดับที่สูงที่สุดเมื่อถูกถามถึงความมั่นใจในตัวของบูเซร่าจะเลือกค้าแข่งกับบาเยิร์นมิวนิกต่อไป มากน้อยเพียงใดประธานทีมเสือใต้เองก็ตอบว่าเรารู้สึกสบายใจมากที่ FC Bayern เราทุกคนหวังว่าเขาจะเล่นกับเราต่อไปเป็นอีกเวลานานแสนนานเลยนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรจะจบยังไงนะเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเดอลิกปิดปากเดินหน้าหนีเลี่ยงถูกถามข่าวโยงกับผีจะเป็นยังไงซึ่งมัทไทเดอริกกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่ยอมให้สัมภาษณ์พร้อมเดินหนีนักข่าวทันทีท่ามกลางข่าวลืออาจจะได้ย้ายไปร่วมทีมแมนยูในเร็ววันนี้ก็เป็นได้ซึ่งเดอริกกำลังอยู่ในระหว่างการช่วยทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทำศึกยูโร 2024 ที่ล่าสุดนั้นทัพกังหันผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในครั้งนี้แล้วหลังเอาชนะโรมาเนียไปได้ 3-0 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทว่าประการหลังจากทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกเป็นเพียงแค่สำรองไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงหลังจบเกมกองทัพของนักข่าวจำนวนมากเองก็พยายามจะดักรอสัมภาษณ์นักเตะในครั้งนี้ซึ่งเดอริกเองก็ถูกนักข่าวตะโกนเรียกเข้าไปคุยในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยทว่าเจ้าตัวนั้นบ่ายเบี่ยงพร้อมเดินหนีและก็พูดเพียงแค่ว่าผมไม่ได้ลงเล่นหรอกนะและไม่สามารถพูดอะไรได้มากมายไปกว่านี้โดยการตอบปฏิเสธในทันทีของนารับเวชิเปียรายนี้ไม่ใช่เพียงการที่ไม่ได้ลงสนามแต่ถูกมองว่าเจ้าตัวนั้นไม่ต้องการจะตอบคำถามเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการจะย้ายทีมที่มีแมนเชสเตอร์ให้ความสนใจอยู่ในเวลานี้โดยซัมเมอร์นี้เดอลิกตกเป็นเป้าหมายของแมนยูที่กุนซือเอริกเชนฮากต้องการจะดึงนักเตะ ลูกน้องเก่าจากหน้าของอาแจ็คอาร์มสเตอร์ดัมไปร่วมงานอีกรอบในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดขณะที่ทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกก็บอกได้เลยนะว่าไฟเขียวพร้อมที่จะปล่อยตัวหากว่าสามารถตกลงกับทางด้านของทัพปีศาจแดงได้โดยกันนี้เสือใต้ก็บอกว่าไม่ขัดขวางในการย้ายทีมของทางด้านเดอลิกเลยนะเพราะมั่นใจดีนะว่าจะสามารถปิดดีลในการคว้าตัวทางด้านของโจทานทากองหลังกัปตันทีมที่เลเวอร์คูเซ่น มาได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยงานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะฮะผมก็เดอริกยังปากแข็งอยู่นะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าทางแมนยูนั้นจะเป็นสาขา2ของอาแจ็คอีกครั้งหรือไม่ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงูใหญ่แยกทางกับ4นักเตะหลังหมดสัญญานะโดยกันนี้อินเตอร์มิลานตัดสินใจแยกทางกับด้านของอเล็กซิส ซานเชสฮวน กราวาโด ดาวี คราวเซนรวมถึงเอมิล ดูเดโบรหลังหมดสัญญาในวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งอเล็กซิสอยู่กับทางด้านของงูใหญ่ 2 ช่วงในปี 2019 ถึง 2022 และในฤดูกาลที่ผ่านมาช่วยทีมคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอา 2 สมัย โคปาอิตาเลีย 1 สมัย และก็ซูเปอร์โคปาอิตาเลีย 2 สมัย แต่ด้วยอายุที่มากแล้วและไม่ได้เป็นตัวหลักทำให้ทีมแยกทางกันไปส่วนด้านฮวน กราบราโดเนี่ยย้ายมาจากทางด้านของจูเวนตุสแบบไม่มีค่าตัวในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องทำให้ได้ลงเล่นไปเพียงแค่ 12 เกมกับสโมสรทำไปได้ 2 แอสซิสต์ในครั้งนี้โดยการรายงานข่าวบอกว่าคาราเซ่นเซ็นสัญญา 1 ปีกับสโมสรแบบไม่มีค่าตัวเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วเช่นเดียวกันแต่ว่าลงเล่นไปเพียงแค่ 18 นัดซึ่งแทบจะมาลงในสัญญาตัวสำรองทั้งหมดเลยและไม่มีประตูหรือว่าแอสซิสต์เพิ่มเติม ส่วนเอมิล เอลโดโรนะฮะสโมสรยืมตัวมาจากทางด้านของซามโดเรียฐานะตัวสำรองของจานซอมเมอร์พร้อมออปชั่นซื้อขาดแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัดสินใจไม่ใช้โดยเจ้าตัวมีข่าวว่านิชโคโมและก็มอนซ่าสนใจอยู่ในเวลานี้เช่นเดียวกันนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรอาริซิส ซานเชสครั้งหนึ่งก็เคยอยู่กับทางด้านของแมนยูมาแล้วเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูมัวชักช้าจะไม่ได้อะไรเลยนะอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปจ้องจะปาดหน้าเดอริกไปเสริมแกร่งในช่วงเสมอนี้ให้จงได้โดยแมนเชสเตอร์เด็ดยอดทีมแดนผู้ดีจะบัวแต่ชักช้าไม่ได้อีกแล้วนะอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ของยุโรปเองก็จ้องจะงาบนะฮะมัดชายเดริกไปยกระดับเกมรับของพวกเขาเช่นเดียวกันเมื่อกันนี้ปีศาจแดงแมนยูทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมชาวเนเธอร์แลนด์จะเอาแต่ชักช้าไม่ได้อีกแล้วเมื่ออีกหนึ่งยักษ์ยุโรปอย่างทางด้านของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงมหาอำนาจแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจ้องจะปาดหน้างาบมัดชัยเดริกประการหลังจากทางด้านของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไปยกระดับเกมรับโดยซึ่งทางฝั่งทางด้านของเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเองนั้นก็ได้ติดต่อไปยังต้นสังกัดของมัชชัยเดริกอย่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการดึงนักเตะมาร่วมทีมในครั้งนี้ให้จงได้ กระนั้นในเวลานี้ยอดทีมสีแดงแห่งเมืองแมนเชสเตอร์ยังคงเป็นต่ออยู่เนื่องจากว่ามัชไทเดริกเนี่ยแสดงความต้องการที่จะไปร่วมงานกับนายใหญ่คนบ้านเดียวกันที่แดนผู้ดีซึ่งเหลือเพียงแค่2ทีมที่ตกลงค่าตัวกันไม่ได้เท่านั้นโดยคาดการณ์กันว่าตัวเลขของเขาจะจบอยู่ที่ประมาณ45ล้านยูโรหรือประมาณ 1,791 ล้านบาทไม่รวม add-on ในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ เป็นแต่ว่างานนี้ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรเหนื่อยหน่อยนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงข้อเสนอไม่ได้โดนใจนิชปัดข้อเสนอเวสต์แฮมขอซื้อตัวโตดิโบโดยงานนี้ทางแฟนๆผีก็ยิ้มกันแก้มปรินะฮะเมื่อมีการข่าวนะว่าเวสต์แฮมเนี่ยยื่นข้อเสนอจำนวน25ล้านปอนด์เพื่อจะซื้อตัวของชองแคโตดิโบแต่ทว่าถูกทางด้านของนิชปัดตกเตะเข้าป่าไปเป็นที่เรียบร้อยโดยทางด้านคูเรียนโบรเปตกีผู้จัดการทีมคนใหม่ของเวสต์แฮมกำลังมองหากองหลังรายใหม่เข้ามาสู่ทีมและก็เล็งที่จะคว้าตัวช่องแคโตดิโบกองหลังชาวฝรั่งเศสของนิชภายหลังจากที่ทีมขุนค้อนพลาดในการที่จะคว้าตัวแมสคิวแมนของทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์โดยก่อนหน้านี้ทางด้านของชองแคโตดิโบเนี่ยเคยตกนะฮะเป็นข่าวเป้าหมายของเสริมทัพของแมนยูและก็ทางด้านฮอตสเปอร์ซึ่งต้องรอดูกันต่อไปว่าทางเวสต์แฮมจะกลับมาพร้อมข้อเสนอที่สูงกว่าเพื่อจะแย่งชิงตัวชาวฝรั่งเศสราย24 ปีรายนี้ในครั้งนี้หรือไม่ ทั้งนี้แหล่งข่าวของสโมสรยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้ที่ทางด้านของเวสต์แฮมจะยื่นข้อเสนอใหม่เพื่อที่จะคว้าตัวแม็กซ์คิวแมนแม้ว่าทีมขุนค้อนจะเคยยื่นข้อเสนอจำนวน 30 ล้านปอนด์บวก add-on แต่ว่าทางด้านของถูกวูฟนะฮะปฏิเสธข้อเสนอนี้ไปเมื่อช่วงเดือนที่แล้วในครั้งนี้นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงที่นะครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ